ทีเนี้ยนะสมมติว่าบางคนเนี่ยอยากจะทำทั้งคลิปด้วยแล้วก็ทั้งไลฟ์ด้วยให้สวย ก็จะมีทั้งแบบเรื่องของแอปเรื่องของโปรแกรมต่างๆพี่เอิร์ธแนะนำยังไงบ้างครับแล้วพวกนี้มันมีความแตกต่างยังไงบ้าง
พูดถึงเรื่องของการทำคลิปก่อนว่าคลิปมันง่ายกว่าไลฟ์การทำคลิปเนี่ยเราจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนอกจากแอป
โอเค อ่ะ
TikTok บางคนบอกว่าใช้ TikTok แล้วอยากจะสวยเราก็ใส่ filter โห filter เนี่ยมันทำให้เราแบบสวยหล่อเกินจริงเวอร์มากอะแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยมันมันเวอร์เกิน เราอยากจะทำให้มันสวยแต่ว่าไม่เวอร์เท่ากับการใช้ filter TikTok เราจะมีทางเลือกโดยการใช้แอปบนมือถือนะ ก็คือมีแอปชื่อว่า Prism Live Studio มีทั้งบนมือถือ
อืม
iPhone แล้วก็ Android เลย ซึ่งแอปเนี้ยเราสามารถแทรกอะไรได้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแทรกภาพนิ่ง แทรกวิดีโอ แทรกแคปชั่น พาดหัว ปรับหน้าเรียว หน้าเนียน ทำตาโตอะไรได้หมดเลย มันจะปรับแยกได้ มันจะไม่เหมือนแอป TikTok ที่เราเลือกฟิลเตอร์อย่างเดียว มันมันเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย
อ่า
แล้วมันแบบสวยเวอร์เลยอะแต่บางคนบอกว่าสวยนิดเดียวพอ เพิ่มขึ้นอีกนิดเดียว ขออยากหน้าเรียวนิดเดียว อันนี้แหละ มันจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือแอปชื่อว่า Prism Live Studio
ถ้าอย่างไลฟ์เนี่ยครับเรามีทางเลือกอะไรบ้างครับตอนนี้
ถ้าเป็นไลฟ์บนมือถือตอนนี้มีทางเลือกเดียวก็คือบนแอป TikTok แต่ถ้าเกิดเราทำผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คน แล้วก็มีการไลฟ์อย่างน้อย หนึ่ง ครั้ง ความยาวเกิน ยี่สิบห้า นาทีภายใน สามสิบ วัน เราจะได้ฟังก์ชันอยู่ตัวหนึ่งชื่อว่า TikTok Live Studio เราสามารถไปเชื่อมต่อกับ พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์ของเราโดยการใช้กล้องเนี่ยต่อได้ เขาจะให้ลองใช้ได้ เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ภาพสวยเรามีกล้องมีเลนส์สวยๆแล้ว เราอยากจะทำให้ไลฟ์ของเราดูดีขึ้นโดยการใช้กล้อง เราจะต้องทำกติกาตามที่เขากำหนด ซึ่งมันเปลี่ยนตลอดนะครับ
พี่เอิร์ธครับถ้าบางคนเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกเขายังไม่มีอุปกรณ์จะต่อเลยไม่มีมีทางเลือกเดียวคือต้องใช้แอป TikTok เนี่ยในการไลฟ์ทำยังไงให้แบบไลฟ์เนี่ยมันสวยขึ้นได้ครับโดยที่แบบเราใช้แอป TikTok เนี่ยไลฟ์
อันดับแรกในการให้ภาพสวยเนี่ยเรื่องแสงสำคัญที่สุดเลย การที่เราจัดแสงดีไม่ว่าจะเป็นแสงที่เราเปิด แอล อี ดี หรือว่าเราใช้แสงธรรมชาติ การจัดแสงให้ดีหรือว่าการเลือกแสงที่ดีเนี่ยสำคัญมาก เราต้องจัดแสงให้สวยก่อน ถ้าเราแสงดีแล้วเนี่ยถ่ายด้วยมือถืออะไรมันก็ออกมาสวย โดยเฉพาะถ้าเกิดเรามีแสงธรรมชาติถ่ายกลางวันเนี่ยสวยได้ง่ายๆเลยนะครับ สวยง่ายมาก อีกวิธีหนึ่งก็คือสมมุติเรามีแสงสวยแล้ว แต่ว่าฉากหลังเราไม่สวย มันทำให้หน้าเรา drop ลงเนี่ยย้ายที่ไปหาฉากหลังที่มันดูดีขึ้น อาจจะเป็นฉากหลังสีเข้มครับ การที่เรามีฉากหลังสีอ่อนหรือว่าฉากหลังสีขาวเนี่ยมันทำให้หน้าเรา drop ลง ถ้าบ้านเรามีพื้นเรียบๆสีขาวเลยเนี่ยเราอาจจะต้องหา prop มาประกอบ หรืออาจจะหามุมอื่นที่มันไม่ใช่สีขาวแบบเรียบๆ ตรงเนี้ยเราต้องเลือกฉากหลังของเราให้ดูดีด้วยนะครับ